ขออนุโมทนาในจิตศรัทธา ของญาติโยมทุกท่านทุกคณะ ที่มีศรัทธาในพระศาสนาได้ร่วมกันมา กระทำบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและก็เจริญภาวนา การให้ทานนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วเมื่อเราได้ตั้งเจตนาที่จะถวายไทยธรรมแก่พระสงฆ์ คำว่าไทยธรรมหมายถึงสิ่งที่สมควรเนี่ยไทยะเนี่ยแปลว่าสมควร เหมาะสม คือสิ่งที่พระสงฆ์สามารถบริโภคใช้สอยได้เรียกว่าไทยธรรม จนถึงเมื่อเราได้สมาทานศีลจากพระ ถ้าหากว่าเราตั้งเจตนาที่จะรักษาศีล ก็เรียกว่าได้สมาทานศีลเริ่มต้น ก็กลายเป็นว่าเราก็ได้เป็นผู้มีศีลขึ้นมา ก็เกิดเป็นอานิสงส์แห่งศีลขึ้น การตั้งเจตนาที่จะรักษาศีลพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าจะต้องรักษาให้ได้1วันเต็ม คือ1วัน1คืนนั่นเอง ถ้านับเป็นปัจจุบันนี้ตามกาลเวลาก็24ชั่วโมง แล้วก็ต้องรักษาให้ได้ครบ24ชั่วโมงนั่นแหละ เรียกว่าได้อานิสงส์จากการสมาทานศีลครบถ้วนบริบูรณ์ ถ้าหากว่าเรากล่าวสมาทาน เมื่อสักครู่ที่พระได้กล่าวนำ เราได้กล่าวตามแล้วก็ตั้งจิตไว้นับแต่บัดนี้ ว่าเราจะรักษาศีลในข้อใดข้อหนึ่ง หรือทั้ง5ข้อ บุญก็เกิดขึ้นทันทีจากความตั้งใจนั่นเอง ฉะนั้นบุญที่จะเกิดขึ้นจากการรักษาศีลนี้ก็ต้องอาศัยความตั้งใจไว้ก่อน ว่าแม้จะมีโอกาสที่จะล่วงละเมิดศีลได้แต่เราก็จะรักษา ไม่ล่วงละเมิดศีล การเจริญภาวนา หรือการทำให้กุศลเกิดขึ้นมีในใจเรามีด้วยกันสองด้าน ด้านหนึ่งคือความมีจิตสงบ การเป็นผู้มีจิตสงบ ก็นับตั้งแต่เราเองเข้าวัดมาเมื่อจิตของเรา มีการปรุงแต่งที่ดีคิดนึกในสิ่งที่ดี เกิดความสงบขึ้นในใจเมื่อนั้นก็เรียกว่าได้เจริญจิตภาวนา คือทำใจให้มีความแช่มชื่นใจ มีความเบิกบานมีความสงบในใจ จนถึงเราเองได้ฟังธรรม เมื่อเราฟังธรรมก็เกิดการเจริญปัญญา เรียกว่าเป็นภาวนาในด้านที่สองคือปัญญาภาวนา การเจริญปัญญาก็จะทำให้เราเองได้รู้ความจริงของธรรมชาติอย่างถูกต้อง รู้ความจริงของชีวิตอย่างถูกต้อง ในทางพุทธศาสนานั้นการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เรียกว่าเป็นการเจริญในกุศล คือเป็นที่ตั้งแห่งกุศล เป็นการกล่าวโดยย่อ ถ้าหากกล่าวโดยขยายนั้นการเจริญในกุศลมีมาก หลายๆอย่าง แต่รวมลงก็รวมลงที่ใจ คือถ้าจิตของเรามีความเบิกบานผ่องใส จิตของเราไม่ถูกกิเลสเข้าครอบงำ ก็เรียกว่าจิตของเราเป็นกุศลแล้ว ก็เรียกว่ากำลังทำบุญ กำลังสร้างบุญให้เกิดขึ้น เหมือนในครั้งสมัยพุทธกาลมีภิกษุ ที่ท่านเองบวชเข้ามาแล้วท่านก็เกิดความรำคาญใจตัวเองว่า ศีลของพระมีมากรักษาไม่ไหว การเรียน ปริยัติมีมากท่องจำไม่ไหว เกิดความเดือดร้อนใจว่าไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติ พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่าถ้าหากว่า เธอสามารถที่จะรักษาจิตของตนได้ หมายถึงว่าทำจิตของตนให้ ไม่ถูกกิเลสเข้าครอบงำได้ทำใจให้สบายมีความเบิกบาน ผ่องใสได้ เมื่อนั้นทุกสิ่งก็เป็นอันว่าได้รักษาครบแล้ว นะ ฉะนั้นในการเจริญทางกุศลนี้ก็รวมลงที่ใจนั่นเอง ตั้งอยู่ที่ใจเรา ตามหลักพุทธศาสนาเมื่อไรก็ตามที่จิตเราเป็นกุศล ก็เกิดเป็นอานิสงส์ขึ้นเรียกว่าเกิดบุญ เป็นบุญเกิดขึ้น และบุญนี้เองก็จะเป็นสิ่งที่ชักนำชีวิตไปสู่ความเจริญ ให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงได้ เรียกว่าเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งกุศลกรรม ก็คือการตั้งอยู่ในความดีตั้งอยู่ในธรรมที่ดี ในวันนี้อาตมาภาพตั้งใจว่าจะได้กล่าวถึงเรื่องการ ตั้งพระ ในรถยนต์นะ เวลาเดินทางไปที่ไหนเราชาวพุทธ ระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยก็ปรารถนาที่จะให้พระรัตนตรัยนั้นคุ้มครอง ญาติโยม โดยมากนิยม ที่จะตั้งพุทธรูปไว้ในรถ ส่วนมากก็จะตั้งไว้ข้างหน้าเรียกว่าคอนโซลด้านหน้า เวลาเรามองไปก็จะเห็นพระพุทธรูปตั้งอยู่ตรงกลาง หรือว่าจะห้อย พระเครื่อง อะไรต่างๆไว้ที่กระจกด้านหน้าที่เอาไว้มองหลังนะ นี่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ว่าเราชาวพุทธนั้นก็มี สิ่งเตือนใจ มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ พระพุทธรูปนี้ ในทางพระท่านเรียกว่าอุเทสิกาเจดีย์ คำว่าเจดีย์ที่เราเข้าใจกันว่าเจดีย์ ที่เราไปเวียนรอบเจดีย์ต่างๆอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นวัดที่เป็นมหาเจดีย์วัดที่เป็นเจดีย์มี อัฐิธาตุของพุทธเจ้าอะไรต่างๆอยู่ภายในเราไปกราบไหว้ คำว่าเจดีย์นี้มีความหมายแปลว่าสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงความดี สิ่งใดก็ตามถ้าหากว่าเตือนใจให้ระลึกถึงสิ่งที่ดีได้ก็เรียกว่าเจดีย์ ในทางศาสนาคำว่า เจติยะหรือเจดีย์นี้แปลว่าเตือนจิต ให้ระลึกถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นะ คำว่าอุเทสิกาเจดีย์ ที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่าเป็นพระเครื่อง เป็นพุทธรูปนั้น ก็คือสิ่งที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศ หรือสร้างขึ้นเพื่อให้จิตของเรานั้น น้อมไปถึงพระพุทธเจ้าได้ อุเทสิกะนี่ก็มาจากคำว่าอุทิศนั่นเองก็คือให้ หรือว่านำไปสู่มอบให้ ก็คือสิ่งที่เรานั้นกระทำให้ และนำไปสู่การระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า นะ รูปเคารพใดๆก็ตามที่ชาวพุทธสร้างขึ้น ที่เป็นสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ก็เรียกอุเทสิกาเจดีย์ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆอยู่ในโบสถ์ จะเป็นพระเครื่องเล็กๆน้อยๆ ที่เราห้อยคอ จะเป็นพระองค์เล็กๆที่เราบูชาตามหิ้งพระ หรือว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเช่นเป็นรูปของพุทธเจ้า เราติดไว้ข้างฝาผนัง อะไรก็ตามที่เราชาวพุทธสร้างขึ้น เพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกอุเทสิกาเจดีย์ทั้งนั้น นะ การไหว้พุทธรูป เช่นการไหว้พระที่เราห้อยคอ การไหว้พระในโบสถ์ การไหว้พระพุทธรูปที่อยู่ตามข้างทางต่างๆเวลาที่เราไปวัด การไหว้ รูป ของพระพุทธเจ้าที่อยู่ตามฝาผนังต่างๆ หรือแม้แต่ก้อนดินสักก้อนหนึ่งที่คนเรามาแกะสลัก หรือเอาไม้สักท่อนหนึ่งมาแกะสลักเป็นรูปพุทธเจ้า เอาก้อนหินสักก้อนหนึ่งมาแกะสลัก เป็นรูปหน้าคนเป็นรูปพุทธเจ้า ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าอุเทสิกาเจดีย์ทั้งนั้น คือเป็นสิ่งที่เตือนใจเราให้ระลึกนึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้นึกถึงความดีงาม เพื่ออะไร การนึกถึงคนดี การนึกถึงผู้มีปัญญา การนึกถึงผู้ที่มีความบริสุทธิ์จากกิเลส ก็ทำให้จิตของเรานั้นโน้มน้อมไปในกุศลทั้งหลาย คือทำให้ใจของเรานั้นเกิดความสงบตามไปด้วย เกิดความเบาใจเกิดความสุขใจ นี้เวลาเราประดิษฐานพระ ปกติถ้าเราอยู่ที่บ้าน เราเองตั้งพุทธรูปไว้ เราเองก็นิยมที่จะตั้งไว้บนหิ้งพระ นะ ไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระที่ติดข้างฝาผนังเป็นเชิงออกมาหรือว่า จะเป็นหิ้งพระที่เป็นโต๊ะหมู่บูชาก็ตาม เราเองก็จะหันหน้าพระนี้เข้าหาเรา เพื่อที่ว่าเราได้จะกราบไหว้ท่านเห็นพระพักตร์เห็นพระพักตร์ของพระองค์เห็นแล้วก็เกิดความชื่นใจ ได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วเราก็กราบพระไหว้พระสวดมนต์ เหมือนกันเราตั้ง รูปเราก็เอารูปพระนี่หันเข้าหาเรา เป็นรูปแขวนนี่เราก็ถ่ายภาพจากด้านหน้าแล้วก็ให้เราเห็นภาพ เราเห็นภาพพระพุทธเจ้าแล้วเราก็กราบท่านมีความสุขยินดีในการที่ได้เห็นรูปนั้น เรามีพระเครื่ององค์เล็กองค์น้อย เราเองก็มองดูเพ่งพินิจดูรูปเคารพ นำไปสู่การระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็กราบพระไหว้พระ เรามาที่โบสถ์ แล้วก็นั่งอยู่หน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าในโบสถ์ เป็นรูปเคารพ เราก็กราบพระในโบสถ์ ไม่มีใครที่จะไปไหว้หลังพระใช่ไหม ไม่มีใครไปนั่งอยู่หลังที่ก้นพระไปกราบพระ ไม่มีใครไปนั่งอยู่หลังหิ้งพระแล้วไปกราบพระเนี่ยไม่มี เหมือนกัน เราก็ต้องไหว้จากด้านหน้าเพราะว่า ต้องการเห็นพระพักตร์ท่านเห็นแล้วเกิดความเบาใจสุขใจชื่นใจ ว่าพระพุทธเจ้าเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีความสงบ มีความสุขมีความชื่นบานในจิตใจ นะ ฉะนั้นการตั้งพระในรถก็เหมือนกัน ญาติโยมตั้งพระในรถนี่เป็นพุทธรูปองค์เล็กๆเราก็ต้องหันหน้าเข้าหาเรา ญาติโยมบางท่านหันหน้าพระออกไปโน่น ออกไปที่ถนน ทำไมหันออกไปอย่างนั้น โยมก็คิดว่าจะให้พระคุ้มครองใช่ไหม พระหันหน้าไปเจอรถพระจะได้ช่วยเคลียร์รถไว้ข้างๆอย่าให้มาชน ถ้ามีใครจะมาชนรถเราพระพุทธเจ้าจะได้ แสดงบารมีแสดงปาฏิหาริย์นะ ช่วยทำให้รถมันแคล้วคลาดไม่ชนได้ นี่ก็คิดไปอย่างนั้น คือคิดให้พุทธรูปนี้คุ้มครองเรา แล้วก็หันหน้าพระนี่ออกไปข้างนอกเรียกว่า ถ้าโดนนี่พระพุทธเจ้าต้องโดนก่อนใช่ไหม ให้พระเจอก่อน ฉะนั้นหลักการนี่ อย่างนี้คิดไม่ค่อยถูกหลัก แต่ตามหลักพุทธศาสนานี่ พระพุทธรูปนี่เราเองห้อยคอ เพื่อเตือนใจเราให้คิดถึงความดี คิดถึงพุทธเจ้า เวลาคนเราจิตเป็นกุศลคิดถึงสิ่งที่ดีคิดถึงคนดี คิดถึงความดีงามคิดถึงความสงบจิตเราเกิดความเบิกบานผ่องใส เรียกว่าจิตเป็นกุศล เมื่อจิตเป็นกุศลแล้วก็เกิดเป็นบุญขึ้นมีอานิสงส์เกิด จิตที่เป็นบุญเป็นกุศลนี่จะเป็นเหตุปัจจัยชักนำ สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเรา สิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าพยันตรายทั้งหลายอุบัติเหตุทั้งหลาย ก็จะไม่เกิดขึ้น ความไม่เกิดขึ้นนี้เพราะว่า ธรรมดาพุทธเจ้าได้ตรัสว่าธาตุทั้งหลายนั้นย่อมดึงดูดเข้าหากัน ธรรมดาธาตุที่ดีย่อมนำไปสู่ธาตุที่ดี ธาตุที่ไม่ดีก็นำไปสู่ธาตุที่ไม่ดี ถ้าคนเราใจดี เมื่อใจดีก็พูดดีทำดี มีใจดีไม่ประมาทพูดดีทำดีคิดดี ทำในสิ่งที่ดี เมื่อทำสิ่งที่ดีก็เกิดผลดีขึ้นได้พบเจอคนดีๆ เกิดเป็นมงคลขึ้นต่อชีวิตความดีอะไรต่างๆในชีวิตก็เกิด นี่ถ้าจิตของเราไม่เป็นกุศลใจไม่ดี เช่นกำลังโลภกำลังโกรธกำลังหลงขาดสติใจลอยประมาท ขับรถนี่ก็ไม่ปลอดภัยแล้วใช่ไหมไม่มีสติไม่ตั้งใจ ใจลอยถูกความโลภครอบงำความโกรธครอบงำความหลงครอบงำ อย่างนี้ก็ทำให้เรื่องไม่ดีเกิด เรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีก็นำไปสู่การกระทำที่ไม่ดี การกระทำไม่ดีก็ทำให้เกิดผลร้ายขึ้นมาผลไม่ดี เราไหว้พระนี่เราทำจิตเราให้เป็นกุศล เมื่อจิตเป็นกุศลบุญก็เกิด คือเรื่องดีๆก็เกิดขึ้นในชีวิตเรา แต่ถ้าจิตของเราเป็นอกุศล จิตของเราไม่ดีอย่างนี้ จิตไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี เวลาเจอสิ่งต่างๆเจอผู้เจอคนเจอสิ่งแวดล้อมเจอสถานการณ์ เราก็ตัดสินใจไม่ดี ตัดสินใจด้วยอารมณ์ ด้วยความประมาท เกิดการทะเลาะเบาะแว้งบ้างมีการใช้อารมณ์บ้าง ประมาทบ้างขับรถเร็วเกินไปบ้างไม่ระมัดระวังบ้างใจร้อน อย่างนี้ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ฉะนั้นเราเองตั้งพระเนี่ย เราต้องการให้พระท่านคุ้มครอง การที่พระจะคุ้มครองเรา ก็คือท่านคุ้มครองใจเรา เราคิดถึงท่านจิตเราเป็นกุศล อย่างนี้เรียกว่าพระคุ้มครองเรา คือพระช่วยคุ้มครองจิตเราให้เป็นกุศลนั่นเอง นะ เมื่อจิตเราเป็นกุศลแล้วจิตเราเป็นบุญเกิดขึ้นมีความสงบมีความไม่ประมาท จิตของเราที่เป็นกุศลนั่นแหละเราก็จะคุ้มครองพระด้วย ก็คือทำให้พระท่านพลอยปลอดภัยไปด้วย นะ นี้ถ้าหากว่าเราเองไม่ได้เข้าใจอย่างนี้ เราไปคิดถึงเรื่องปาฏิหาริย์ ไปคิดซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนา เราไปคิดว่าเราหันหน้าพระออกข้างนอก เราไม่ได้ไหว้พระ แต่ไหว้พระนี่ท่านมากันไว้เป็นกันชนรถเอาไว้ ถ้าโดนก็โดนพระก่อนก็แล้วกันฉะนั้นหลวงพ่อก็คุ้มครองหนูด้วย หลวงพ่อเอาตัวรอดได้หนูก็เอาตัวรอดได้อย่างนี้คิดไม่ถูก เราหันหน้าพระไปทางถนน เราก็ไหว้ก้นพระไม่เห็นหน้าพระใช่ไหม เรามองนี่เราเห็นก้นพระ แทนที่เราเองจะมองหน้าพระแล้วใจเราสงบ เห็นพระท่านยิ้มใจท่านสงบ ใจเราเบิกบานผ่องใสเราจะได้ตั้งใจขับรถ ด้วยความมีสติเตือนตัวเองนี่เป็นกุศลเกิด แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าใจอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้คิดว่า พระนี่จะคุ้มครองใจเรา แต่เราไปคิดว่าพระนี่จะสร้างปาฏิหาริย์ นะเราเองไม่ได้ไหว้พระไม่ได้กราบพระเพราะว่าไม่ได้หันหน้าพระมาให้เราเห็นเนี่ย เราเองเห็นหลังพระเห็นก้นพระแล้วก็ไม่ได้ไหว้พระ นะอย่างนี้เรียกว่า พระไม่คุ้มครองใจเรา คือไม่ช่วย ให้เราเป็นผู้มีความ รอบคอบ ไม่ช่วยให้เราไม่ประมาท นะเช่นการที่เราเองตั้งพระในรถเนี่ย ให้เข้าใจว่า เราเองต้องตั้งให้ถูกตามหลักพระพุทธศาสนา หันหน้าพระเข้าหาเรา ไม่ใช่หันก้นพระเข้าหาเรานะ หันหน้าพระเข้าหาเรา ให้พระคุ้มครองจิตของเราให้เป็นกุศล จิตของเราเป็นกุศลแล้วเราจะคุ้มครองพระอีกทีหนึ่งคือทำให้พระท่านก็ปลอดภัย นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปหันหน้าไปทางอื่นเสีย ไปคิดเหมือนกับพระนี่ท่านมีชีวิตจิตใจ พุทธรูปนี่ท่านเป็นอิฐเป็นปูนนะโยม ทำมาจากดินคนเราปั้นขึ้นมา ทำมาจากปูนซีเมนต์คนเราหล่อขึ้นมาทำมาจากทรายจากกรวดจากหิน ทำมาจากเหล็กที่เราหล่อขึ้นมาทำมาจากพลาสติก เราใช้เครื่องมือใช้เครื่องจักรปั๊มขึ้นมา พลาสติกเหล็กหินทรายต่างๆเหล่านี้จะคุ้มครองเราได้ยังไง มันคุ้มครองไม่ได้ คนเรานี่สร้างอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งสร้างกับมือเราขึ้นมา วัตถุนั้นจะคุ้มครองเราไม่ได้ การที่วัตถุคุ้มครองเรา คือวัตถุนั้นต้องโยงไปหากุศลธรรม โยงไปหาสิ่งที่ดีงาม ฉะนั้นถ้าหากว่าเราคิดถึงอะไร สิ่งนั้นทำให้เราคิดถึงความดีได้ รูปเคารพนั้นน่ะคุ้มครองเรานะพระพุทธรูปก็เหมือนกัน เราเห็นพระแล้วเราคิดถึงสิ่งที่ดี ทำให้เราระลึกได้ว่าเราไม่ควรทำชั่ว เราควรทำความดีเราควรทำจิตให้ผ่องใส อย่างนี้เรียกว่าพระคุ้มครองเรา นะเหมือนกับเราอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย บางคนก็มีรูปพ่อแม่ติดอยู่ที่ฝาผนังนะ พ่อแม่สอนเราเสมอตั้งแต่มีชีวิต บอกว่าลูก เป็นคนต้องขยันนะต้องอดทนนะ ต้องซื่อสัตย์นะลูกอย่าคดโกงใครอย่างนี้เป็นต้น เราเห็นพ่อเห็นแม่เราเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นคนดี พอเห็นท่านแล้วท่านก็คุ้มครองเรา นะเราคิดถึงท่านแล้วเราก็ทำตามที่ท่านสอน เป็นคนขยันเป็นคนประหยัดเราก็ร่ำรวย เป็นคนซื่อสัตย์เราก็ได้รับความรักความเชื่อถือให้เกียรติ เป็นคนมีน้ำใจต่อบุคคลอื่นเราก็มีเพื่อนฝูงมากมีคนรักมาก อย่างนี้เรียกว่าพ่อแม่คุ้มครองเรา ก็พ่อแม่คุ้มครองเราในคำสอน พ่อแม่คุ้มครองเราด้วยการเตือนสติเรา เราเห็นพ่อแม่แล้วก็เตือนใจเรา ดูซิว่าบ้านช่องที่เรานอนอยู่ตอนเนี้ย เรานั่งเรานอนอยู่นี่เพราะใคร ก็เพราะพ่อแม่นี่ขยันขันแข็งสร้างเนื้อสร้างตัว จากไม่มีอะไร ทำยังไงเราเองจะสามารถรักษาวงตระกูลให้ตั้งอยู่ได้ เราเองก็ต้องทำตามพ่อแม่ ก็ต้องมีความขยันมีความประหยัดตั้งตนอยู่ในศีลธรรม ชีวิตก็เป็นสุขครอบครัวก็เป็นสุข เราเลี้ยงลูกให้ดี เหมือนที่พ่อแม่เคยรักเราเคยเลี้ยงเราเอาใจใส่เรา เรานึกถึงพ่อแม่อย่างนี้แล้วก็พ่อแม่คุ้มครองเรา พอพ่อแม่คุ้มครองเราเราก็คุ้มครองพ่อแม่ด้วย เราก็ไหว้ท่านกราบท่านเคารพท่าน นะเช็ดถู ตรงที่เราตั้งหิ้งบูชาให้สะอาดสะอ้าน ตอนเช้าๆก็นำน้ำมาบูชาท่านอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าพ่อแม่มากินนะแต่ว่า เราเองเป็นเครื่องบูชานะเป็นเครื่องบูชาแสดงออกถึงความรักที่มีต่อท่านแสดงออกนั่นเองทุกเช้าคิดถึงท่าน มาจุดธูปไหว้ท่านยกน้ำให้ท่านอย่างนี้เรียกว่าบูชาท่าน และเราเองอยากจะให้ท่านได้มีความสุขยิ่งขึ้นเราก็ทำบุญ มาทำบุญจะทำบุญกับคนยากคนจนก็ได้ทำสาธารณประโยชน์ หรือมาทำบุญตักบาตรมาที่วัดอย่างนี้ก็อุทิศส่วนบุญให้ท่าน ท่านเมื่อท่านทราบว่าเราทำบุญให้ท่านอนุโมทนาบุญท่านก็ได้บุญ อย่างนี้เรียกว่า พ่อแม่คุ้มครองเราก่อน นะพ่อแม่คุ้มครองใจเรา เมื่อจิตของเราเป็นกุศลดีงามแล้วเราก็คุ้มครองพ่อแม่ด้วยนะทำให้ท่านได้มีความสุขนะด้วยการประพฤติปฏิบัติตามท่าน ทำให้ท่านพ้นจากพยันตรายทั้งปวงในสัมปรายภพ คือเราอุทิศส่วนบุญไปให้ ถ้าท่านเกิดในคติที่ไม่ดีท่านอนุโมทนาบุญของเราท่านก็พ้นจากอบายได้นะ เหมือนกันพุทธรูปก็แบบเดียวกัน เราเองคิดถึงพระนี่ไม่ใช่ให้พระคุ้มครองเรา พระคุ้มครองเราคุ้มครองใจเรา แต่ไม่ใช่ว่าพระนั้นจะมาสร้างปาฏิหาริย์ นะเรียกว่ามาดลบันดาลอะไรต่างๆให้เราไม่ใช่อย่างนั้น ศาสนาพุทธนี่เราถือในเรื่องของกรรม คือพระเจ้าตรัสให้เราเชื่อเรื่องกรรมว่ากรรมที่ทำนี่มีวิบาก คนเราทำดีจักต้องได้ดี คนเราทำชั่วจักต้องได้ชั่ว ฉะนั้นถ้าหากว่าเราละชั่วเราทำดี เราตั้งอยู่ในกุศลธรรมแล้วนี่ เรียกว่าพระพุทธเจ้าจะคุ้มครองเราจริงๆ คือคุ้มครองที่ใจของเราก่อน เป็นเหตุที่ทำให้เราพูดดี เป็นเหตุให้เราคิดดีทำดี เมื่อเราพูดดีคิดดีทำดีสร้างกรรมดี กุศลวิบากก็เกิดเป็นบุญขึ้นคุ้มครองเรา เราขับรถด้วยความไม่ประมาทอุบัติเหตุก็ไม่เกิด แม้จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยการเฉี่ยวชนกันบ้าง เวลาเราเองใจดีซะแล้วใจเราสงบ เราลงไปคุยกับคู่กรณีเขาก็คุยกันดีๆ เรื่องที่ไม่ดีก็กลับเป็นเรื่องที่ดีได้เคลียร์กันไปเรียกประกันไม่ต้องทะเลาะกัน บางทีก็ได้เพื่อนขึ้นมานะได้เพื่อนบางทีได้เพื่อนโอ้กลายเป็นเพื่อนที่คบกัน10 ปี20 ปีเลย ทำธุรกิจร่วมกันก็ได้เพราะว่าใจเราดี จากเรื่องไม่ดีเปลี่ยนเป็นเรื่องดีให้ได้เพื่อนได้ฝูงขึ้นมาก็ได้ แต่ถ้าคนไม่คุ้มครองใจตัวเอง ไม่ให้พระคุ้มครอง เราเองไปคิดว่าให้พระสร้างปาฏิหาริย์เราเองไม่ตั้งสติ นะ อย่างนี้เราขับรถไปนี่ประมาท ขับรถไปประมาทไม่ตั้งสติก่อนไม่ได้มองหน้าพระท่าน ว่าจะต้องมีความสงบตั้งสติขึ้น เราขับรถไปอาจจะมีการเฉี่ยวชนขึ้นเป็นต้น พอเฉี่ยวชนแล้วเรื่องเล็กนิดเดียว ต่างฝ่ายต่างเรียกประกันก็จบแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสก็เลิกกันไป พอใจเราไม่ดีก็พูดไม่ดี ทำกริยาอาการไม่ดีทะเลาะกัน ตีกันต่อยกันเดี๋ยวชักปืนมายิงกันแล้ว ขึ้นลงขึ้นศาล สร้างศัตรูกลายเป็นคู่อาฆาตกันตลอดอีก20 ปีก็ได้นะ นี่เรียกว่าใจไม่ดี พอใจไม่ดีแล้วนี่พระคุ้มครองไม่ได้ ฉะนั้นพระจะคุ้มครองเราได้นี่เริ่มที่ใจเราก่อนนะ เราระลึกนึกถึงพระนี่ไว้ในรถเนี่ยญาติโยมบางคน รถนี่หันหน้าพระออกข้างนอกหันกลับเข้ามานะโยม นะหันเข้ามาอย่าไปหันออก หันออกนี่เรียกว่าผีเราให้ผีคุ้มครองเรานะ แต่จะให้พระคุ้มครองตัวเราคุ้มครองใจเราต้องหันหน้าพระเข้ามา ก่อนออกจากบ้านนี่ออกจากบ้านมาแล้วจะขับรถ สตาร์ทรถแล้วไหว้พระสักหน่อยหนึ่งนะหันไปไหว้พระสักหน่อยหนึ่งเตือนใจเราว่า ตั้งใจนะไม่ประมาทนะตั้งสตินะ ทำใจให้สบายนะทำใจให้สงบแล้วขับรถออกไป เรื่องดีๆก็จะเกิดขึ้นถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพได้ครับ เอาละวันนี้ก็ฝากไว้เรื่องหนึ่งนะเรื่องการ บูชาพระการไหว้พระในรถนะก็หันหน้าพระเข้ามา ให้เราไหว้พระพักตร์ท่านนะเห็นหน้าท่านแล้วให้จิตเป็นกุศล อย่าไปไหว้ก้นท่านนะไปไหว้ก้นท่านนี่ท่านไม่คุ้มครองเรา อาจจะฝากพุทธภาษิตสักบทหนึ่ง ก่อนจะกรวดน้ำ พระเจ้าก็ตรัสสอนว่า ผู้ไหว้ย่อมถูกไหว้ตอบ นะผู้เคารพย่อมได้รับการเคารพตอบ ผู้โกรธย่อมถูกโกรธตอบผู้ฆ่าย่อมถูกฆ่าตอบ บุคคลใดให้สิ่งที่เลิศย่อมได้สิ่งที่เลิศ ผู้ใดให้ความสุขผู้นั้นย่อมได้รับความสุขนะครับ เชิญทุกท่านได้ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศบุญให้แก่ผู้ล่วงลับครับ